สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ ที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็สิแม่นหอยจูบแล้วครับบ่แม่นบ่แม่นหอยโข่งแน่นอน หน่วยน้อยๆแนวนี้ครับ พอเมนูอ่อมครับมื้อนี้ อ่อมหอย พอเราไป ขัวมาเมื่อวานนี่ครับหอยขัวครับบ่แม่นหอย งมครับ มา ต่อยก้นกันเลยครับ มา ต่อยก้นหอยจังหน่อยพี่น้อง
ข่อยลงเบิ่งยอดอันกุ้งแล้วบ่อยู่ข้างล่าง
โอ้ยผ่าบ่คมเดี๋ยวผ่าไม้ก่อนครับ มามาผ่าไม้เปลี่ยนไม้แล้ว มือข่อยเด้อมือข่อยเด้อ เอา ผ่าจังไดล่ะพี่น้องเอ้ย มันสมาแข็งแท้ อุ้ยตุยลุยตุยลุย
มันบ่ถนัดเนาะ เจ้าน่ะนั่งบ่ถนัดในการ
โอ้ยผ่าบ่คมบ่เว้ย
บ่แม่น เจ้าบ่นั่งนั่งบ่ถนัดในการเอ้า เอานี่ห้องเฮ้ย
โอ้
โอ๊ยโทษ มันบ่ถนัดในการห้ามก้ม ที่ได้กินบ่มื้อนี้
เป็นแนวใด แต่บ่ได้กินแต่พี่น้องเอ้ย
จังได๋บ่มัน
เออ การในการพี่น้อง มาพี่น้องบัดนี้ หาเจ็บผักข้างหัวกันครับ หาเจ็บผักใส่ออม ใส่ออม ยังก็ออมหอย ผัก ผักหมผักหมใหญ่พี่น้อง หาเก็บน้ำสวนน้ำขังเฮียนนางซ่านมือละ พอได้ใส่พอได้กินพี่น้อง <coughs> นิดๆหน่อยๆ อันยอด <coughs> ยอดอันนี้น้ำ เดี๋ยวละ เอ้ย อืม ยอดอื้อน้ำพี่น้อง อืมใส่อื้อพร้อมใส่ยอดอื้อพร้อม การในการพี่น้อง อืม อึ๊บ หยอดหนึ่ง เหมารถไปใส่อีกโอ้ยเดี๋ยวต้องหาแนวตัดกันครับพี่น้อง
ไปพร้อม
พี่น้องหาเก็บผักต่อ
เปลี่ยนท่าแล้วบ่ เปลี่ยนท่าตาอันนั้นแล้วบ่
เออ มามามาเก็บ ใส่หอด ยอดผักตะลึมตำลึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยข้างเฮียนนี่ละ
เฮ็ดตามมันวิธีกักตัว
มอง <laughs> บ่ต้องไปเก็บไกลหรอกพี่น้อง ข้างเฮียนข้างซ่านนี่ละ พอได้อยากได้กิน
ตอนนี้กักตัวพักนั้นกินเบิด
กินให้เรียบละผัก
น้อยก็ย่ำหุ้งก็สิกิน
ช่วงนี้ โอ้เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะ เอาก็ได้ ใส่ผักตำลึงพร้อมใส่ ยอดฟักทองพร้อมบักอื้อยอดบักอื้อ ยอด ยอดตำลึงกำลังงามๆครับ ถือฝนเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ กำลังแซ่บ กำลังอ่อนขึ้นโอ้ยนี่แหละพอได้กิน จักหน่อยก็ลวก ลวกขึ้นนี่ก็ ตำแจ่ว แล้วคือเก่า เดี๋ยวหลายเติบอยู่ครับพี่น้องผักก็ได้พอดีละซ้ำนี่ละ บักอื้อยอดบักอื้อครับกับยอดตำลึงพอดีใส่กับ อ่อม ต่อยหอยต่อยก้นหอยกำลังแล้วครับ พอดีเอาเจาะครับพี่น้องบ่หลายบ่น้อย พอดีอิ่ม อ่าติดตามตอน ปรุงครับ ตำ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  ตำกับเบื่ออ่อม อ่อมหอยโอ้ย จำบ่ได้ ตำแหลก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  โอ้ยฟงเขาตาโอ้ย
แกงหอยบ่ให้เผ็ดแกงเห็ดบ่ให้จางเขาเจ้าว่า
แต่แสบนะ อืม
น้ำเดือดจังสิเอาลงเนาะ
เอาผงนัว ปรุงก่อนครับสูตรเพิ่นละครับ บอกพี่น้องนะไม่เด้อใส่ยังก็ได้
น้ำมันเดือดยังเจ้านั่นหรอบ่นี่
อือฮะ ปลาแดกลงครับพี่น้อง
อืมปลาแดกลวกซะก่อน ลวกปลาแดกใส่
มือเราบังเว้ย ปลาแดกนัวๆ
อืม
แซ่บเด้อแซ่บเด้อ
ถ้าเราเอาหอยใส่ก่อนยังยันหอยมันจอยโพด สุกโพด ปรุงซะก่อนต้องเอาหอยลง ข่อยนั่งสิหอย
เอาหอยลงเลยบอก ยายนี่เราถนัดทั้งสองทางตัวนี่ ฮะเอาข้าวเบียร์ลงนะพี่น้องบัดนี้ แซ่บๆ <laughs> หอมห่วยๆ อืม
เอาน้ำไหมเนี่ย มันสิขุ่นดิโพดนี่
<laughs> เหนียวผดบ่
เหนียวโพดแล้ว
เติมน้ำเติมน้ำ
โอ้ โพดเนาะ ท่านมาเติมก็เติมเกิน น้ำล้างครกนี่แหละ ล้างก็ล้างเกิน
ใส่ผักแล้วพี่น้อง ผักลงผักลงโอ้ยผักหลายลีพี่น้อง
แกงผักเด้อจะว่าแกงหอยเด้อ
แกงผักแกงผักมันมันแกงมันออมหอย
ออมออมผัก เวลานั้นพักกันกินแต่ผักกันไง
เต็มหม้อ
เต็มหม้ออันเนี้ย
คนขึ้นมาทุกคน
ปิดไปก่อนจับเดี๋ยว ขอยลืมขอย
เสร็จแล้วครับพี่น้อง เอา
ขอยลืมว่าขอยเอาเกลือลงขอยเลยพูดออกมา
เอาใบอัน แมงลักลงก่อนบัดนี้ ไปอีตู จบครับพี่น้อง แซ่บ คือเก่า ไปไปกินครับพี่น้องบัดนี้ มากินข้าวพี่น้อง เออมากินข้าวกับ บ่าวแอ๊ดเด้อครับ มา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 
นี่เราก็กินตัวนี้
เด้อมาเด้อ อืมเดี๋ยวเราไปกินบัดนี้ ออมหัวใหญ่พี่น้อง ออมหัวใหญ่ แซ่บๆ โอ้ ตัวอีแตนเขาจะมาตรงน้ำบ่วะ โอ้ย <laughs> คือจูบอกน้ำบัดเนี่ย
เอ้า ไปต้มหอยตัวนี้
อืมแซ่บๆเดี๋ยวไปเอา ไม่อันนี้ก็
ยังแซ่บไหม ไม่วันนะ
เขาก็จะเอามาสองอันอยู่ เงี้ยมือ <laughs> โอ้มันอ้วนแห้งเว้ย โอ้ยบ่ออกใครบ่ออก อืม ตั้งน้ำใช้น้ำ อืม เออ น้ำชุ่มท้องของ
เออ
จับบ่
เออ เอาพักลงโดนเพื่อ
ซิมก่อย ก่อยบักเขือคืน อืม ชอบอยู่ อืมนุ่มให้บุให้พี่น้องเบิ่ง อืม อ้อมหอยมัน แซ่บผู้ชม ผักหลายๆ ไปแซวมัน โอ้ไปแซวบ่ได้เนาะกินแล้วก็นอน
บอกหอย บอกหอยอึดบ่เอาเปิดอ้อมอีกรอบหน้าจ้า
เด้อ ว้าย อย่าว่ากันเลย
เอ้า มันอึดจังวะหนานี่เนาะ
อืม
จะคือแล้วล่ะ เอามันยัดใส่หมูสับ ยัดแต่แต่เราหน่อย
กินแล้วก็ ของหวานต่อพี่น้อง ม่วงหน่อย บวกเขาพอแล้วเนาะ แซ่บที่ได้นี่ โอ้นี่แห้งซุกเพียหวานดี หนึ่งสองสามสี่ห้า หกหน่วย คนละสามหน่วยก็มาเนี่ย
จำสิอ้วนสิบสี่มื้อนี่หนักถึงสิบสี่โล
ไม่ว่าแต่สิบสี่โลแล้ว มือละสองโลนะ
เปิดร่มแรงมั้ง
ไม่ถือน้ำมันห้องกันได้ มันไม่กลางวันธรรมดา ไปไปครับ แบบดี โดนๆแต่กินเพื่อ แซ่บอยู่นั่นเนาะโดนๆแต่กินเที่ย ออกมาคอยกันได้ เดี๋ยวถ้วยตักใส่ถ้วยไปไว้ให้พ่อ เดี๋ยวเราอยาก หมึกหอยบ่ตาย หอยเต้น มาพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วก็ต่อด้วยของหวานบาดนี้ มองหน่อยครับพี่น้อง
เอาไปล้างน้ำจบมันก็จำออก
เออเนาะ ไปล้างน้ำก่อนครับพี่น้อง มาบัดนี้ โอ้ สบายดีพี่น้อง แซ่บๆ หวานดี โอ้บ้านเฮานี่ก็ดีอย่างเนาะ เขาแล้วก็มีของหวานของเวิร์นกิน อย่างดีเว้ยแซ่บ อืม อย่างหวานเลย
เฮ้ย ใส่กล่องอยู่ก็ได้
<laughs> ว่ามันหน่อยใช้ขาซื้อดอกเว้ย บุกเขาจะงอยกัน ของมันห่อนพี่น้อง ไปเลย งัดเข้าไปเลยครับพี่น้อง อืมนี่โอ้ยายฝนเราก็กินไปแต่แซ่บเลย อืม เอาเอาละครับทำนี่นะครับ ฝากไว้เพียงสำเร็จแล้วครับ ขอบคุณที่ รับชมรับเชียร์ติดตามครับผม กดแชร์กดไลค์นำเลยนะครับ ครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า